กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ ไอ ยู Cover เพลง BLACKPINK แล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามอีกกับว่า ถ้า ไอ ยู Cover เพลง BLACKPINK คุณคิดว่าเพลงไหนที่จะเหมาะกับเสียงของ ไอ ยู หรืออยากให้ ไอ ยู Cover เพลงไหนนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า อยากเห็น ไอ ยู Cover เพลง Stay Stay น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว แต่จริงๆคิดว่า ไอ ยู น่าจะร้องได้ทุกเพลงของ BLACKPINK แต่ถ้าฟังแล้วเข้ากับช่องเสียง ไอ ยู มากสุด ก็ตามเพลง Stay นั่นแหละ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ถ้าถามว่าเหมาะกับเสียง ไอ ยู ก็พวกเพลงที่โชว์ vocal อ่ะผมว่า หรือไม่ก็เอามาปรับให้เข้ากัน ซึ่งทำไม่ยาก เพลง Hope Not Stay Don't Know What to Do นะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ คนตาม K-POP สมัย ไอ ยู ยังไม่ดัง จะรู้ว่าเธอแปลงเพลงได้เพราะมาก จากที่เธอเคยร้องเพลง Big Bang ซึ่งเธอแปลงแรปออกมาได้เพราะมากๆเวอร์ ซึ่งถ้ามองจากเพลงไลน์เธอสามารถแปลงเพลงก่อนตู่ได้เข้าปาก ไม่ว่าจะเป็น Stay Whistle Playing with Fire อาจจะยกเว้น Boombayah ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ Whistle เพลงไม่มีช่วงหนักเลย น่าจะเหมาะ แต่จริงๆร้องเพลงอะไรก็ได้หมดแหละศิลปิน เวลา cover ก็จะเอามาทำเป็นสไตล์ของตัวเอง ปรับเปลี่ยนดีไซน์การร้องในแนวตัวเองอยู่แล้ว เรามองว่าเพลงที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงใหม่ที่ทั้ง ไอ ยู และ BLACKPINK แต่งร่วมกัน แต่ก็คงเป็นไปได้เพราะ ไอ ยู คงไม่ featuring ทั้งวง คงเลือกแค่สมาชิกคนใดคนหนึ่งมาร่วม collab ส่วนผลงานต่างๆของ BLACKPINK คิดว่าคงไม่มีเพลงไหนที่เหมาะสมสำหรับ ไอ ยู ในทางตรงข้าม เป็น BLACKPINK เลือกจะร้องเพลงของ ไอ ยู ก็น่าจะทำได้ง่ายกว่าเยอะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เหมาะเป็นบางเพลง เพราะบางเพลงก็แรปรัวๆ ภาษาแปลกๆ แต่ถ้าให้มาแปลงเป็นเวอร์ชั่นของ ไอ ยู น่าจะได้ทุกเพลง ระดับ ไอ ยู แล้วแปลงได้หมด ส่วนเอาอยู่ไม่อยู่ไม่รู้จะยกมาทำไม หัวกระทู้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ถ้าคำว่าเอาอยู่สาย vocal หลักๆ ก็เอาอยู่ทั้งวงการนั่นแหละ แต่จะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่อง คำว่าเหมาะไม่ได้เหมือนคำว่าเอาอยู่แม้แต่นิด เอาอยู่ก็ร้องแล้วรู้เลยว่าร้องได้ แต่เหมาะมันคือการที่คนฟังฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่ากลืนไปกับเพลง เหมาะกับน้ำเสียงของคนร้อง ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ